สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์ นอนพักผ่อนชาร์จแบตเตอรี่ พร้อมแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้ เช้านี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศจุดแรกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ผารักยืนยงหรือทุ่งดอกกระดาษนี่เองนะครับ อยู่ที่ ภูหินร่องกล้าหมู่ที่สิบ ตำบลเนินเพิ่มนะครับ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก เพื่อนๆจะเห็นว่า มองไปไกลๆแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งมีแต่หมอกขาวโพลนเต็มไปหมดนะครับ จริงๆแล้วด้านหน้าที่มองไปไกลๆนั้นจะเป็น ยอดเขาที่สูงตระหง่านอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นภูลมโลฝั่งโน้นครับเรียกว่าภูลมโล อ่าจะมียอดเขาที่มีดอกสีชมพูเหลืองอร่ามเต็มยอดเขาเลยในเวลานี้นะครับ แต่ว่าณเวลานี้นั้น มองไม่เห็นครับ เนื่องจากว่า หมอกที่กำลังขึ้นตอนนี้นะครับ หนาแน่นเลยนะครับ สวยงามมากครับตอนนี้ โอ้ยเริ่มจะมองไม่เห็น เริ่มจะมองไม่เห็นยอดเขาฝั่งโน้นแล้วครับ เพราะว่าหนาแน่นมาก อืม
สมกับที่ตัดสินใจมาอีก
ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกันยาวๆกันเลยนะครับ ว่าความสวยงาม จากจุดท่องเที่ยวตรงนี้นะครับน่ามาสัมผัสขนาดไหนนะครับ
อืม เสียง เสียงฝนเนาะ อืมฝนขึ้นใหม่ๆอุ้ยฝนตกใหม่ๆหมอก
ใจนะเพราะพบรัก ใส่ที่หัวใจเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอันนี้ให้
เดี๋ยวจะมาเป็นพระเอกสักหน่อย
ใส่หมวก หมวกเด้อหมวกหมวก
ไม่มีอะไรกั้น กระโดดด้วยไหม อ่ะ นี่ น้องแอนไทยอยู่เลย ยัง ยังไง ร้านนี้จัง โอ้โหหนาจนมองไม่เห็น ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งโน้นเลย สวยไหมครับพี่น้อง หมอกกำลังขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเลยนะครับ จากตอนแรกมันยังมองเห็นยอดเขาฝั่งโน้นไกลๆลิบๆแต่ตอนนี้คือหนาแน่นจนมองไม่เห็นอะไรแล้วฝั่งโน้น น่าจะขึ้นอย่างนี้อีกนานหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ครับนอกจากหมอกสวยๆแล้วตรงนี้ยังมีดอกไม้สวยๆนะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดู
ทุ่งดอกกระดาษที่เป็นชื่อสำหรับจุดตรงนี้นั้นก็คือด้านล่างครับ ถ้าท่านมองไปก็จะเห็น ดอกกระดาษที่ทางอุทยานได้ปลูกไว้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากจะลงไปสัมผัส ดอกกระดาษที่สวยๆอยู่ด้านล่างนั้นก็จะมีทางให้ลงไปอยู่นะครับ ทางอุทยานได้ทำ ช่องทางเป็นบันไดให้ท่าน ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถไปเก็บภาพสวยๆตามมุมต่างๆได้หลายจุดเลยนะครับ
ครับสวยครับสวย ครับเป็น
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ เจ๊เจ๊ง กลับบ้านแต่ละทีอัดรูป
โอ้ฟิล์มนี่คือแบบต้องถ่ายรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็ไปล้างทีเดียว
นักท่องเที่ยวก็พากันประทับใจนะครับ แล้วก็เก็บภาพกันแบบชนิดที่ว่าไม่บรรยะบรรยังกันเลยนะครับ ใครมีความจำในโทรศัพท์เท่าไหร่ก็แบบถ่ายกันแบบชนิดที่ว่าเอาแบบเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากมายเลยนะครับ ที่แวะมาชมบรรยากาศสวยๆกับช่องไทยสุรินทร์สัญจรนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะมาสัมผัสก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ ดอกยังคงอยู่ตรงนี้อีกนานเลยนะครับ กว่าจะร่วงโรยนะครับ และบรรยากาศหมอกสวยๆเช่นนี้ก็ยังคงมีไปอีกหลายวันเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาท่านไปสัมผัสกับความสวยงามของดอกซากุระเมืองไทยหรือพญาเสือโคร่งที่อยู่บนยอดภูลมโลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
กลับกันไปว่า
<laughs>